สวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตเหมือนกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อเปตองครับ
สวัสดีครับ ชื่อเซียนครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีมครับ
มาจากโรงเรียน
มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ แข่งขันประเภททีมบุคคลชายมปลายครับ
ค่ะ แล้วมีการเตรียมตัวฝึกซ้อมไงบ้างเอ่ย
เออก็มีการไปเก็บตัวโรงเรียนครับสามอาทิตย์ก่อนแข่งครับ ก็ซ้อมทุกวันครับ
แล้วความรู้สึกตอนแข่งเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
รู้สึกกดดันมากครับ อยากได้แชมป์ครับ
แล้วตอนที่ได้เหรียญเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากครับที่ได้เหรียญทองครับกว่าจะได้มามันลำบากมากครับ